ใส่ลงไปผัดให้ทั่ว เพื่อให้หอมใส่เครื่องเคียง น่ากิน ใส่พริกแกง อร่อยค่ะคั่วเราจะมาคั่วก่อน ใส่น้ำพริกไทย เราก็ใส่ ต้มก่อนค่ะ ใส่คั่ว คั่ว ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันหมูแล้วก็พริกเกลือน้ำมันเกลือแล้วก็พริกลงไป ซอสนิดนึงนะคะ พอกลิ่นหอมค่ะ พอได้กลิ่น นี่ค่ะ คั่วคั่วคั่ว เราจะใส่ ก็ เดี๋ยวจะโรยด้วยงาดำ ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ สักพักหนึ่ง สุกยังสุกยังสุกยัง เกือบแล้วค่ะเกือบแล้วค่ะ แมงมันก็สุกเร็วเนาะ คั่วแมงกินกันค่ะมาเด้อมาเด้อ กินแมงคั่วกันนะคะ ยามว่างค่ะทำไว้กินยาม ว่างเนาะตอนสายๆจะกินอร่อย ทำเป็นกับแกล้มก็ได้นะคะ ชิมก่อน อืมมีไข่ด้วย อร่อยพอดีเลยค่ะ จะโรยด้วยใบมะกรูดใบเตยก็ได้อีกนะคะ ใส่พริกอีกก็ได้นะคะ ได้ดูมีสีสัน หั่นหั่นอีกก็ได้ค่ะ แล้วแต่ตามใจชอบนะคะไม่แล้ว เรามีซอสมีอะไรผสมด้วย เดี๋ยวเราตัดพริกหน่อยไม่งั้นมันไม่เผ็ด ค่ะต้องแบบนี้แซ่บแซ่บแซ่บเด้อค่ะ แซ่บเด้อมาแซ่บแซ่บด้วยกันเด้อ ติดกระทะแล้ว ให้มันแห้งๆปิดแก๊สได้เลยค่ะ เป็นการคั่วครึ่งต้มครึ่งคั่วนะคะ แรกเราจะผสมน้ำด้วยนะคะต้มเพื่อให้แมงมันสุกก่อน หลังจากนั้นก็ให้มันแห้งไปเลยค่ะเป็นการคั่วนะคะ คั่วแมงทรงเครื่องนะคะ สุกแล้วค่ะ สุกแล้วสุกแล้ว ต่อไปเราก็ จะทอดไข่ ทอดไข่ใส่ปลาจ่อมนะคะ ทอดไข่ใส่ปลาจ่อมกันค่ะปรุงเครื่อง ทอดไข่ใส่ปลาจ่อมนะคะ นี่ค่ะเราจะใส่ปลาจ่อมนะคะเพื่อนๆ ปลาจ่อม ทอดไข่ใส่กุ้งจมแต่นี่ไม่ใช่กุ้งนะคะเป็นปลาซิวนะคะ เราจะปรุง ไม่ต้องใส่น้ำปลานะคะเพราะว่าเขาเค็มแล้วเนาะปลาจ่อมเค็มแล้ว เราก็ใส่แต่ ผงนัวเข้าไปนะคะแล้วก็หอมซอยค่ะ ต่อไปเราก็จะซอยหอมใส่นะคะ ซอยหอมซอยพริก หอมก็ยังไม่ได้ล้าง หอมของเราก็ยังไม่ได้ล้าง โอ้ไกลเกินไกลไกลเกินนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะซอยพริกซอยอะไรใส่เข้าไปนะคะ พริกเราก็ล้างตากไว้แล้วค่ะเราใส่พริกแห้งกันนะคะ เออพริกสดก็มีนี่ สดกับแห้งอันไหนอร่อยกว่ากัน ทอดไข่ใส่ปลาจ่อมใส่พริกซอยนะคะ พริกเยอะ พอแล้วมั้งเผ็ดเกินเดี๋ยวก็กินไม่ได้เองอีก เม็ดก็สามารถเอาไปโรยให้มันงอกได้นะคะเนี่ย ทอดไข่นะคะ ต่อไปเราก็ แกะหอมซอยนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ หอมแขกค่ะหอมแขก ใส่เข้าไปค่ะ ใส่ได้เยอะๆยิ่งดีค่ะ เอาต่อไปนะคะ เราก็ทำการตีตีตีไข่อีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทอดกันนะคะ ไข่ทรงเครื่องค่ะ ใส่หอมเยอะๆเหลืออีกหัวหนึ่ง สองหัว เดี๋ยวนะเอาให้หมด สูตรบ้านนอกบ้านนอกเราเนาะ มีอะไรก็ทำอันนั้นกินนะคะ ท้องไร่ท้องนาทำไปกินท้องไร่ท้องนาอร่อยอร่อย อร่อยมากๆเลย อันนี้ก็ทอดไข่ ใส่ปลาจมนะคะ เจียว กระเทียมก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ไข่ไปเลยค่ะ ต้องใช้มือช่วย อาจจะติดกระทะนะคะเนี่ย ทอดไข่ใส่ปลาจมค่ะเครื่องปรุงก็มีผงนัวหอมซอยพริกซอยนะคะ หอมซอยพริกซอยค่ะค่อยๆทอดนะคะ ใช้เวลาหน่อย โอ้ไม่ได้ใส่ใบมะกรูดเนาะลืมเก็บ อาจจะติดนะคะเราใส่ไข่น้อยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ต้องใส่ใบมะกรูดด้วยไม่ได้ไปเก็บเนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีไหนใส่นั้น ใบมะกรูดก็อยู่สูงเกิน เราต้องค่อยๆพลิกทีละชิ้นนะคะ จะทำให้มันเละๆเลยก็ได้ นี่ไข่มันน้อยค่ะเราไม่ได้ใส่ไข่เยอะมันก็เลยไม่จับตัวกันค่ะ ประมาณนี้นะคะ ยืบ ถ้าใส่ไข่สัก สามฟองก็จะพอดีนะคะอันนี้ไข่สองฟองไข่น้อยค่ะเลยสู้กุ้งปลาจ่อมไม่ได้ เลยไม่ติดกันนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะแบบนี้ก็กินได้ เราก็ทอดให้มันแห้งๆ ทอดให้มันแห้งๆก็ใช้ได้ค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ไอเดียแต่ละคนเนาะใครจะมีอะไรก็ใส่เช่นใส่ ต้นหอมซอยอะไรก็ได้เนาะ ใบมะกรูดจริงๆมันต้องมีใบมะกรูดโรยหน้าอีกสวยค่ะหอมเวลากินก็หอมอันนี้เราไปเก็บมาโรยหน้าทีหลังก็ได้นะคะ อืมติด สิบเจ็ด กับข้าวเช้านี้นะคะ มีทอดแมงจิ้งหรีดแล้วก็ไข่เจียวใส่ปลาจ่อมนะคะ แล้วก็เรามีต้มเค็มด้วยค่ะ ต้มเค็มหมูนะคะ เช้านี้นะคะนำกับข้าวมาฝากเพื่อนๆค่ะ เพื่อจะได้ ได้ความรู้เพิ่มบ้างนะคะเผื่อคนที่ อยู่ท้องไร่ท้องนาเนาะ กินข้าวกับอะไรผัดกุ้งจ่อมปลาจ่อมหรือกุ้งจ่อมหรือปลาจ่อมอันนี้จะเป็นปลาจ่อมปลาซิวนะคะปลาซิวทำเองค่ะ ถ้าเป็นกระทะธรรมดาก็จะทอดไม่ได้จะไหม้นะคะ แต่กระทะนี้จะเป็นกระทะ ไร้น้ำมันเนาะ ทอดได้ทำได้อยู่ รอบหน้าเราก็ใส่ไข่ให้เยอะหน่อยก็ได้ค่ะเวลาทอดจะได้ไม่เละนะคะ อันนี้ไข่น้อยมันก็เลยไม่จับตัวกันนะคะ กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บเด้อค่ะ แซ่บนัว แซ่บนัวครัวนารีเด้อจ้า ทอดกุ้งจ่อมทรงเครื่องหรือปลาจ่อมทรงเครื่องนะคะ สุกแล้วค่ะสุกแล้วค่ะแป๊บเดียวมันก็สุกเละแต่เราอยากให้เขาแห้งๆหน่อยนะคะ สุกก็คือแห้ง ชิมหน่อย โอเคใช้ได้เลยค่ะอร่อยค่ะ เดี๋ยวต้องจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ ตักใส่จานก่อนนะคะ หรือเราจะไว้ในกระทะก่อนให้เขา อันนี้ก่อนก็ได้นะคะนี่ยังไม่ตักหมดนะคะ เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ มากินข้าวผัดปลาจ่อมด้วยกันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ